สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนี้นะครับและในวิดีโอตัวนี้นะครับผมก็เป็นวิดีโอตัวพิเศษนะครับผมที่ผมจัดทำขึ้นมาเพื่อที่จะแนะนำซีรีส์หนึ่งนะผมให้ท่านผู้ชมนั้นได้รู้จักกันนะครับซึ่งผมเชื่อว่าใครที่แบบตามดูพวกอนิเมะแนวยูริมาค่อนข้างเยอะประมาณนึงเนี่ยก็น่าจะพอเคยเห็นเรื่องนี้หรือว่าเคยดูมาก่อนนะครับผมนั่นก็คือ Valkyrie Drive นั่นเองนะครับ เหตุผลที่ผมมาทำวิดีโอตัวนี้นะครับผมก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ผมได้เล่นภาคเกมจบไปแล้วนะครับผมแล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเราอยากจะทำวิดีโอพูดคุยเกี่ยวกับซีรีส์นี้จังเลยนะผมเพราะว่าในบ้านเราเนี่ย แทบจะไม่มีใครทำวิดีโอพูดถึงซีรีส์นี้เลย นะครับผมนะก็เลยถือโอกาสนี้ทำมันขึ้นมาเลยนะผมนะพามาแนะนำรู้จักแต่ละภาคของซีรีส์นี้นะครับรีบทำตอนที่ยังมีโอกาสได้ทำนะครับ โอเคเอาเป็นว่าเชิญรับชมกันได้เลยครับผม Valkyrie Drive Project สำหรับ Valkyrie Drive Project นะครับผมถูกเปิดตัวครั้งแรกในงาน Anime Japan ปี 2015 นะครับผมโดยทาง Marvelous ซึ่งทาง Marvelous เนี่ยได้วางแผนให้โปรเจกต์นี้นะครับผมขายเป็นมัลติมีเดียนะครับผมนั่นก็คือจะมีไปทั้งเกมอนิเมะมังงะที่จะออกมาโดยใช้ชื่อซีรีส์นี้พร้อมกับใบปิดแรกนะครับผมที่จะโชว์ดาบ3เล่มซึ่งเจ้าดาบ3เล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นอาวุธหลักของตัวละครเอกทั้ง3ภาคซึ่งจะประกอบไปด้วยภาค Mermaid Bhikkhuni และก็ Siren โดยซีรีส์นี้นะครับผมก็จะเป็นแนวแอคชั่นยูริที่เน้นขาย service นะครับผมโชว์พวกฉากวาบหวิวคนที่ต้องการอะไรแบบนี้ก็น่าจะถูกใจกับซีรีส์นี้อีกหนึ่งจุดเด่นของซีรีส์นี้นั่นก็คือการ drive นั่นเองนะครับผมซึ่งการ drive เนี่ยจะต้องทำเป็นคู่นะครับผมระหว่างผู้หญิงด้วยกันนะครับผมโดยคนหนึ่งจะเป็น Liberator หรือว่าผู้ปลดปล่อยพลังและอีกคนหนึ่งนั้นจะเป็น Extra ผู้ที่จะมาเป็นอาวุธโดย Liberator เนี่ยจะต้องทำให้ตัวของ Extra นั้นเกิดอารมณ์ถึงจุดหนึ่งนะครับผมตัวเธอนั้นเนี่ยถึงจะกลายร่างเป็นอาวุธโดยความที่การใช้พลังของเรื่องนี้มันเป็นแบบนี้แหละครับผมเลยทำให้ทางผู้สร้างเนี่ยเขาสามารถใส่ฉาก service ออกมาได้เต็มที่นี่เลยเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ของคนที่ชอบเสพแนวยูริขาย service ตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันนะครับผมและแล้วเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมปี 2015 ภาคแรกของ Valkyrie Drive ก็ได้ปล่อยออกมาให้พวกเราได้รับชมกัน Valkyrie Drive Mermaid สำหรับภาค Mermaid นี้นะครับผมถูกสร้างออกมาเป็นอนิเมะ โดยภาคนี้นะครับผมจะปล่อยออกมาให้เราได้รับชมทั้งหมด 12 ตอน แล้วก็จะมีตอน special อีก 6 ตอนที่แถมมาข้างในแผ่นนะครับ นี่น่าจะเป็นภาคที่ทำให้ใครหลายๆคนในบ้านเรานะครับผมรู้จักกับซีรีส์นี้ โดยตัวเรื่องนะผมก็จะเล่าไปที่ตัวของมาโมริเด็กสาวคนหนึ่งนะครับผมที่ติดเชื้อ A ไวรัสเลยทำให้ตัวเธอนั้นเนี่ยถูกส่งตัวมาที่เกาะ mermaid ทันทีที่เธอนั้นมาถึงเกาะก็ได้ถูกคนในเกาะนั้นทดสอบพลังนะครับผม แต่ด้วยความที่ตัวของมาโมรินั้นเนี่ยเธอนั้นเป็นเด็กสาวธรรมดาต่อสู้อะไรก็ไม่เป็นนะผมเลยคิดว่าไม่น่ารอดแล้ว แต่ว่าจู่ๆก็มีคนถูกส่งมาที่เกาะนี้เพิ่มอีก โดยผู้หญิงที่ถูกส่งมาคนนั้นก็ได้เข้าช่วยเหลือมาโมริไว้ โดยตัวเธอนั้นมีชื่อว่ามิเล ซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมทั้งคู่ก็ได้ตัดสินใจเดินทางร่วมกันนะผมร่วมต่อสู้ด้วยกัน อยู่ในเกาะแห่งนี้ โดยตอนแรกนะครับผมปล่อยออกมาให้รับชมกันในวันที่ 10 ตุลาคมปี 2015 แล้วก็จะไปสิ้นสุดในตอนสุดท้ายวันที่ 26 ธันวาคม ปี 2015 ซึ่งภาคนี้เนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์ในบ้านเรานะครับผมส่วนมากเนี่ยก็น่าจะได้ดูผ่านทางช่องทางธรรมชาติกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวซีรีส์ได้ค่อนข้างดีนะครับผมอยู่ในระดับที่คนดูนั้นพอใจกัน แต่ว่าคนดูส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะติตรงทางเนื้อเรื่องนะผมที่ยิ่งดูไปนานเนี่ยความสนุกมันยิ่งลดลงไปเรื่อยๆนะครับผมนะจากตอนแรกเนี่ยมันก็สนุกดีนะครับผมนะยิ่งไปไกลเนี่ยความสนุกมันยิ่ง drop ลง ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะครับผมนะผมก็รู้สึกเหมือนกัน ส่วนพวกฉาก service นะผมที่เป็นจุดขายของเรื่องนี้นะฮะผมก็คิดว่ามันมีค่อนข้างเยอะกำลังพอดีแล้วแหละนะผมคิดว่าถ้ามันเยอะมากกว่านี้อีกเนี่ยมันจะรู้สึกอึดอัดนะผมนะดูไปนานแล้วมันอึดอัดนะฮะคะแนนโดยรวมเรื่องนี้นะผมใน My Anime List นะครับผมก็อยู่ที่ 6.06 นะครับผมจาก 50,588 user นะครับผมที่โหวตให้ ซึ่งคะแนนก็อยู่ในระดับกลางๆทั่วๆไปนะครับผม ซึ่งผมคิดว่ามันก็สมควรจะได้เท่านี้นั่นแหละครับผมนะเพราะตัวเรื่องก็อย่างที่พูดไปนะครับผมมันเน้นขายฉากแอคชั่นยูริแล้วก็มีพวกฉาก service นะครับผมก็นี่คือจุดเด่นหลักของเรื่องนี้นะผมถ้าหากว่าคุณไม่ enjoy ในตรงจุดนี้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ข้ามไปนะครับผมเพราะมันไม่มีอะไรมากกว่านี้อีกแล้ว ทีนี้ผมขอพูดถึงเรื่องของคู่ตัวละครที่ผมชื่นชอบในเรื่องนี้บ้างดีกว่านะครับผมนะโดยความที่เรื่องนี้เนี่ยการต่อสู้เนี่ยมันจะค่อนข้างเน้นอยู่คู่กันนะครับผมมากกว่าโซโล่เดี่ยวนะฮะโดยคู่ตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดของภาคนี้นั่นก็คือตัวของคู่ Lady Lady ครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบคู่นี้เหมือนกัน นี่น่าจะเป็นคู่เดียวในเรื่องเลยนะผมที่ เป็นไฮบริดส่วนไฮบริดนั้นคืออะไรนะผมเดี๋ยวผมจะเอาไปเล่าในภาคถัดไปนะครับผมเพราะว่าภาคถัดไปเนี่ยตัวละครไฮบริดนี่คือเยอะมาก ผมให้เพราะความเก่งและความเท่ของพวกนางล้วนๆเลยครับผม แล้วก็ภาค Mermaid นี้มีมังงะด้วยนะครับผมโดยมังงะนั้นเนี่ยออกมาทั้งหมด 2 เล่มนะครับผมมีให้อ่านทั้งหมด 11 ตอนด้วยกัน ซึ่งตัวผมก็ยังไม่เคยอ่านฉบับมังงะนี้เลยนะครับผมนะพอดีพยายามหามาอ่านเลยแหละ แต่ว่าหาไม่ได้เลยนะครับผมนะเลยไม่รู้ว่าตัวของมังงะภาค Mermaid นี่เนี่ยเป็นยังไงนะครับโดยรวมนี่ก็ถือว่าเป็นภาคที่เปิดตัวซีรีส์ Valkyrie Drive ได้ค่อนข้างดีแล้วครับ วันที่ 10 ธันวาคมปี 2015 ภาคลำดับถัดไปของ Valkyrie Drive ก็ได้ออกวางจำหน่าย Valkyrie Drive Bhikkhuni สำหรับภาค Bhikkhuni นี้นะครับผมก็จะถูกสร้างออกมาเป็นเกม โดยจะเป็นเกมแนว Action Hack and Slash นะครับผมเอาง่ายก็คือเดินหน้าฆ่าฟันศัตรูข้างหน้าให้หมดนะครับ โดยตัวเกมนั้นเนี่ยลงให้กับแพลตฟอร์ม PS Vita นะครับผม โดยวางจำหน่ายในวันที่ 10 ธันวาคมปี 2015 นะครับผมในทางโซนญี่ปุ่น ส่วนทาง EU นั้นขายวันที่ 30 กันยายนปี 2016 แล้วก็ทาง NA ในวันที่ 11 ตุลาคมปี 2016 นะครับผมเรียกได้ว่าห่างจากทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเกือบปีเลย และต่อมานะครับผมก็ได้มีการ port ลง PC นะครับผม โดยจะจัดจำหน่ายผ่านทาง Steam ในวันที่ 21 มิถุนายน ปี 2017 โดยตัวเรื่องของภาคนี้นะครับผมก็จะเล่าไปที่ตัวของ 2 พี่น้องนะผมที่ชื่อว่าลินกะและก็ลันกะนะครับผม ซึ่งทั้งคู่นั้นเนี่ยติดเชื้อ V ไวรัสนะผมเลยทำให้ทั้งคู่ต้องมาที่เกาะ Bhikkhuni เพื่อหาทางรักษาไวรัส และระหว่างที่หาทางรักษานั้น พวกเธอก็ต้องฝึกฝน skill ของตัวเองไปด้วย นี่ก็จะเป็นเรื่องราวหลักๆของภาค Bhikkhuni ซึ่งอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับว่าตัวละครของภาคนี้เนี่ยนั้นเป็นไฮบริดมาเลยไฮบริดนั้นคืออะไร ไฮบริดนะครับผมนั่นก็คือการควบ 2 ตำแหน่งครับผม เอาง่ายคือเป็นตัวของ Liberator ก็ได้เป็นของ Extra ก็ได้ครับผมนะ ซึ่งสามารถสลับตำแหน่งก็ได้ตลอดเวลานะผมต่างจากคนที่ไม่ได้เป็นไฮบริดถ้าหากว่าคนที่ไม่ได้เป็นไฮบริดเนี่ยจะต้องถูก fix ตำแหน่งตายตัวนะผมไม่สามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้ แต่ว่าคนที่เป็นไฮบริดนั้นจะเป็นทั้งผู้ปลดปล่อย หรือว่าจะเป็นผู้ที่เป็นอาวุธก็ได้ โดยโหมดการเล่นหลักๆของภาคนี้นะครับผมก็จะมี Story Mode นะผมเป็นโหมดในเรื่อง Training Mode นะผมเป็นโหมดฝึกซ้อม Challenge Mode นะครับผมเป็นโหมดที่คุณนั้นจะต้องทำตามเป้าหมายที่กำหนดนะครับผมเพื่อที่ผ่านด่าน Survival Mode ก็จะเป็นโหมดที่ให้คุณต่อสู้กับศัตรูเป็น wave ๆนะผมพอไปถึง wave ที่กำหนดแล้วคุณเคลียร์หมดเนี่ยก็จะผ่านไปได้นะครับ แล้วก็มีโหมดออนไลน์นะครับผมที่สามารถเล่นแข่งกับ player คนอื่นได้ โดยตัวเกมนั่นเนี่ยก็จะมีห้อง hub กลางนะครับผมที่เรียกว่า Dining Room ซึ่งใน Dining Room นั่นเนี่ยเราสามารถเก็บแต้มกับตัวละครหญิงที่นั่งอยู่ได้นะครับผม โดยถ้าหากว่าเราเก็บแต้มไปถึงระดับหนึ่งเนี่ยก็สามารถปลดล็อก romantic novel นะผมให้เราอ่านกันได้นะผมน่าจะเป็นคู่ moment ของตัวละครนั้นๆนะครับ
これで。
まんぷく丸ちゃんは大満足です。
แล้วก็จะมีแรงค่าความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับผม ซึ่งวิธีการเพิ่มเนี่ยก็คือคุณต้องเข้า Dressing Room นะครับผมนะนั่นคือห้องแต่งตัวนั่นเอง ซึ่งในห้องแต่งตัวเนี่ยก็จะมีโหมดที่ทำให้คุณนั้นเนี่ยสามารถไปแตะตัวของตัวละครที่คุณเลือกได้นะครับผมนะหากว่าคุณขยันแตะบ่อยๆนะครับผมนะก็จะเพิ่มค่าแต้มให้กับพวกเธอเหล่านี้ แล้วก็จะมีตั๋วนะครับผมที่สามารถเร่งค่าความสัมพันธ์ตรงนี้ได้นะครับผมนะโดยจะเป็นการกดตามจังหวะนะครับผมถ้าหากว่าคุณกดตามจังหวะได้ perfect นะผมก็ได้แต้มเยอะ ถ้าหากว่ากดน้อยก็ได้แต้มน้อยนะครับ โดยตัวละครหลักของภาคนี้นะครับผมก็จะมีให้เล่นทั้งหมด 8 คน โดยคนแรกนั้นก็คือตัวของลินกะ ตัวของลินกะนะครับผมตัวเธอนั้นเนี่ยจะใช้ดาบคาตานะเป็นอาวุธหลัก เป็นตัวละครที่ผมจัดให้ได้ว่าเล่นง่ายมากๆ แล้วก็เก่งมากๆด้วย ง่ายถึงขนาดที่แบบกดตีมั่วๆมันก็เป็นคอมโบให้แล้วครับ คนต่อมานะครับผมนั่นคือตัวของรันกะน้องสาวของลินกะนั่นเอง โดยตัวเธอนั้นเนี่ยจะโจมตีเป็นหมัด โดยอาวุธหลักของเธอนั้นจะเป็นถุงมือเหล็กหน้าปีศาจ นี่คือตัวละครที่ผมยอมรับนะครับว่าโจมตีได้ดุดันที่สุดแล้วในเกมนี้นะครับผมนะก็คือตัวเธอเนี่ยไล่หวดไล่ทุบจนกว่าศัตรูจะเละครับ
クーダンを阻止。圧倒的勝利。
คนต่อมานั่นคือโมโม โดยโมโมนะครับผมอาวุธหลักของเธอนั้นจะเป็นหอก เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเด่นในด้านการโจมตีแบบกวาด
鬱陶しい。貫く。ゴーストスライダー。あっけない。
คนถัดมานั่นคือตัวของมานะ โดยอาวุธหลักของมานะนั่นก็คือธนู นี่คือตัวละครเดียวในเกมนี้เลยนะผมที่โจมตีปกติเนี่ยสามารถยิงในระยะไกลได้
見事な戦いっぷりね。
よし、私は特別。
คนต่อมานั่นคือไวโอล่านี่คือตัวละคร main หลักของผมเลย นี่คือตัวละครเดียวในเกมเลยนะครับผมที่ใช้อาวุธหลัก2อย่างนั่นก็คือปืนกับดาบ ซึ่งด้วยการที่เธอนั้นใช้อาวุธแบบนี้คู่กันนะผมเลยทำให้ในระยะใกล้และระยะกลางเนี่ยตัวเธอนั้นจะค่อนข้างเก่งนะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบ theme song ของเธอนั้นมากที่สุดแล้วนะครับผม
ほら、おねんねして。
ซึ่งก็ไม่แปลกนะครับผมนะก็นางเป็นตัวอวยผมนะ
テリルボルト。楽勝ね。あら、何見てんのよ。
กดถัดมานะผมนั่นคือตัวของมันกุรุ โดยอาวุธหลักของเธอนั้นก็จะเป็นดาบยักษ์คู่ นี่คือตัวละครที่ผมจัดให้ได้ว่าตีช้ามากที่สุดแล้วนะผม แต่ว่าก็ตีแรงโคตรๆ
満腹丸ちゃんさん。
คนต่อมานั่นคือตัวของโคฮารุ อาวุธหลักของเธอนะผมก็จะเป็นดาบที่คล้ายคลึงกับดาบเลเปียนะครับผม แต่ว่าเป็นแบบ เลเปียเวอร์ชันหนาครับสำหรับผมแล้วเนี่ยเธอเป็นเหมือนลินกะอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับผม คือถ้าไม่ตายเนี่ยเรียกได้ว่าก๊อปวางกันมาเลย คือเหมือนกันเดะมาก
報酬流へ働いてもらいます。
จุดที่พวกเธอนั้นต่างกันหลักๆนะผมก็จะเป็นเรื่องของ moveset การโจมตีนะครับผมว่าตัวของลินกะนั้นเล่นง่ายกว่านะครับถ้าเทียบกันแล้ว
この程度、造作もないです。
四季島美玲、行くわ。
แล้วก็มาถึงคนสุดท้ายนะครับผม ซึ่งคนสุดท้ายนั้นเนี่ยจะเป็นตัวละคร DLC ที่คุณต้องซื้อนะครับผมนั่นคือตัวของมิเลและก็มาโมรินั่นเอง ซึ่งทั้งคู่นั้นเป็นตัวละครพิเศษนะผมไม่ได้มีผลอะไรกับเนื้อเรื่องของภาค Bhikkhuni
本気で行く。
蹴散らしてやるわ。
行くわよ。
肩慣らしにはちょうどいい。
ทีนี้มาพูดถึงในส่วนของ gameplay นะครับ อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับว่ามันเป็นแนว Hack and Slash แต่ได้เทียบกับแนว Hack and Slash เกมอื่นเนี่ย เกมนี้ถือว่าเข้าถึงง่ายมากเลย ต่อ combo ก็ง่าย ระบบเข้าใจได้ไม่ยาก โดยรวมมันคือแนว Hack and Slash ที่ค่อนข้าง casual นะครับ และในเกมก็มีการ drive ด้วยนะครับผมนะที่เป็นจุดเด่นของซีรีส์นี้ โดยการ drive เนี่ยจะมีการแบ่งอยู่ทั้งหมด 4 ขั้นนะผม โดยขั้นที่ 1 จะเป็น drive ขั้นที่ 2 จะเป็น second drive ขั้นที่ 3 จะเป็น third drive ส่วนขั้นที่ 4 นั่นก็คือ final drive ซึ่งถ้าหากว่าเรายิ่งได้นะครับผม damage ในการโจมตีของเราก็ยิ่งเพิ่มขึ้น และก็ยิ่งทำให้เรานั้นสามารถใช้ท่าไม้ตายได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็จะมีการ connector ประสานร่างนะผมโดยการกด L1X ซึ่งถ้าหากว่าอยู่ในร่างนี้นะครับผมเวลาคุณโดนโจมตีเนี่ยมันจะไม่เข้าเลือดนะครับผมมันจะไปเข้าที่หลอดเกจแทน และในเกมก็จะมีระบบที่โจมตีกันแล้วเสื้อขาดด้วยนะครับผมก็เกมเน้นขาย service อะนะก็ต้องมีอะไรแบบนี้อยู่แล้ว โดยเสื้อขาดตรงนี้นะครับผมก็จะมีทั้งหมด 3 ระดับ โดยขาดระดับแรกนะผมมันก็จะเป็นเสื้อขาดนิดหน่อยนะครับ ส่วนขั้นที่ 2 ก็จะเหลือแค่ชุดชั้นใน ส่วนขั้นสุดท้ายนั่นก็คือไม่เหลืออะไรเลยนะครับ
私たち負けちゃったんだな。
ซึ่งเงื่อนไขในการทำนะผมในการโจมตีของเราเนี่ยต้องตีให้ศัตรูนั้นเสียเลือดไประดับหนึ่งนะครับผมและการโจมตีนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นแบบกระเด็นด้วยนะครับผมถึงจะทำให้เสื้อนั้นขาดได้ ส่วนวิธีการทำให้เสื้อขาดหมดตัวนั้นเนี่ยเงื่อนไขก็ง่ายๆผมนะโจมตีด้วยท่าไม่ตายสักท่าหนึ่งแล้วให้ศัตรูนั้นน็อกไปนะครับผมนั่นแหละครับผมถึงจะเสื้อขาดทั้งหมด
体が言うことを聞きません。
ซึ่งในเว็บไซต์ Metacritic นะครับผมเว็บไซต์ที่รวบรวมรีวิวจากหลายๆเจ้ามารวมเฉลี่ยกัน คะแนนโดยรวมของเกมนี้นะครับผมจากทางสื่อก็ได้ไป 72 คะแนน ส่วนทางฝั่ง User นะครับผมก็ได้ไปที่ 8.1 คะแนนนะครับ ซึ่งในรีวิวหลายๆคนก็ค่อนข้างชมไปทางที่ gameplay ที่เล่นสนุก มีระบบ gameplay หลายอย่างนะครับผมที่เอามาจากเซนรันแล้วก็เอามาต่อยอดได้ค่อนข้างดีตัวละครที่ทำออกมาได้น่ารักใจเซ็กซี่ทำให้ player นั้นตกหลุมรักได้ไม่ยากสำหรับผมแล้วนะผมในบรรดาซีรีส์ Valkyrie Drive ทั้งหมดเนี่ยผมยกให้ภาคนี้ถือว่าเป็นที่ 1 ไปเลยครับ ชอบมากที่สุดแล้วนะเวลานี้ คือภาคนี้มันได้เปรียบกับภาค Mermaid ตรงที่มันเป็นเกมเนี่ยครับผมพอมันเป็นเกมแล้วเนี่ยมันทำให้เรามีเวลาได้ซึมซับเกี่ยวกับพวกตัวละครเรื่องราวอะไรมากกว่านะครับผมคือเนื้อเรื่องโดยรวมเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้สนุกอะไรมากมายหรอกแต่ว่ามันอย่างน้อยอ่ะมันก็สนุกกว่าภาค Mermaid นะครับผมในความคิดผมนะและ gameplay มันค่อนข้างเล่นสนุกเข้าใจง่ายด้วย ซึ่งเกมนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 20-30 ชั่วโมงนะผมในการเคลียร์คอนเทนต์ทั้งหมด ซึ่งผมคิดว่ามันก็โอเคกับราคาที่จ่ายไปนะก็เป็นอีกหนึ่งภาคของซีรีส์ Valkyrie Drive นะครับผมที่ผมอยากจะ ให้ทุกคนนั้นไปลองกันนะครับผมนะซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ลง Steam แล้วด้วยหาซื้อได้ไม่ยากนะครับผมด้วยความที่เกมมัน port มาจาก PS Vita นะผมเลยทำให้กินสเปคไม่สูงด้วยนะครับผมนะคอมสเปคกลางๆแล้วผมก็เล่นกันได้ไหวนะผมนะลื่นๆเลยซึ่งสำหรับภาคนี้นะครับผมก็มีเป็นมังงะด้วยนะครับผมออกมาแล้ว1เล่มแล้วก็มีจำนวนตอนทั้งหมด7ตอนนะครับผมโดยเนื้อหาหลักๆของเวอร์ชันมังงะนะผมมันก็คือเนื้อหาเสริมของภาคเกมนั่นแหละครับผมเอาเป็นว่าถ้าใครที่เล่นภาคเกมแล้วชื่นชอบตัวละครเหล่านี้นะครับผมเวอร์ชันมังงะนั้นก็ควรค่าในการอ่านครับ Valkyrie Drive Siren สำหรับภาค Siren นี้นะครับผมก็พูดกันตามตรงนะครับว่าไม่เคยเล่นครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปผมจะพูดตามที่ข้อมูลที่ผมสามารถหามาได้นะครับผมสำหรับภาค Siren นี้นะครับผมจะเป็นเกมมือถือซึ่งลงให้กับระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ซึ่งจะเป็นแนวเกมการ์ดเปิดกาชาหาการ์ดมาใช้นะครับตัวเกมนั้นปล่อยให้เล่นช่วงธันวาคมปี 2015 ก่อนที่จะมาปิดตัวนะครับผมในช่วงวันที่ 7 กรกฎาคมปี 2016 ซึ่งเปิดมาได้ประมาณ 8 เดือน ซึ่งตัวเรื่องนะผมก็จะเล่าไปที่ตัวของคิราซากิเซซุนะกับซาโชอุราระซึ่งทั้งคู่นั้นเลือกที่จะจับคู่กันนะครับผมแล้วช่วยกันต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดในเกาะไซเรนแห่งนี้ ซึ่งภาคนี้นั้นก็มีมังงะด้วยนะครับผมโดยมังงะนั้นเนี่ยออกมาแล้ว1เล่มนะครับผมมีทั้งหมด 10 ตอนด้วยกัน ซึ่งจะเอาเนื้อหาในเกมนะครับผมมาทำเป็นมังงะให้อ่านนั่นเองก็สำหรับภาคนี้ก็มีข้อมูลหลักๆแค่นี้แหละครับผมสามารถหาได้เท่านี้จริงๆนะครับผมเป็นภาคที่มีข้อมูลน้อยที่สุดแล้วในบรรดาทั้ง3ภาคทั้งหมดขนาดตัว gameplay แบบเต็มๆครับผมยังหาไม่ได้เลยเรียกได้ว่านี่น่าจะเป็น Valkyrie Drive ภาคที่มีคนได้สัมผัสมันเนี่ยน้อยมากที่สุดแล้วนะผมถ้าเทียบกับภาคทั้งหมด เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้แล้วนะครับผมเราก็จะมาพูดถึงอนาคตของซีรีส์นี้กันซึ่งในตอนนี้นะครับผมซีรีส์นี้เนี่ยก็มีอายุเกิน 6 ปีแล้วนะผมใกล้จะเข้าอายุหลัก 7 ปีแล้วก็ไม่มีข่าวอะไรเลยนะผมเกี่ยวกับซีรีส์นี้อีกนะครับผมหลังจากที่ปล่อยมาทั้งหมด 3 ภาคนี้นะครับผมนะไม่มีการพูดถึงอะไรมันอีกเลยยอดขายเกมนี้นั้นดีหรือเปล่าโดยรวมแล้วยอดขายเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับคือถ้าให้พูดถึงเรื่องของความบูมของเรื่องนี้นะครับผมว่ามันยังสู้ซีรีส์รุ่นพี่อย่างเซนรันไม่ได้ครับพอมันเป็นแบบนี้แล้วนะครับผมเลยคิดว่าทางมาเวลัสเนี่ยเขาน่าจะโฟกัสไปทางเซนรันมากกว่าซีรีส์นี้นะครับผมเลยคิดว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะผมที่เราไม่ได้เห็นซีรีส์นี้อีกเลยนะผมถ้าถามตัวผมนะว่าอยากให้มีภาคใหม่ไหมก็อยากให้มีครับ แต่ผมก็ไม่อยากให้เขาทำเป็นมัลติมีเดียแบบนี้อีกนะ คือพอมันเป็นมัลติมีเดียแบบนี้ผมสัมผัสได้เลยนะครับว่าเขาอ่ะต้องแบ่งเว้ย คือถึงแม้ว่าแต่ละภาคเนี่ยจะแบ่งสตูดิโอกันทำใช่ไหมครับผมแต่ผมรู้สึกว่าทาง Marvelous เหมือนเลือกโฟกัสไม่ถูกอะว่าจะแบบจะไปเน้นที่ภาคไหนดีอะมันเลยทำให้แต่ละภาคเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่สุดนะครับผมนะคือมันสนุกแหละแต่ว่ามันไม่สุดนะครับถ้าหากว่าเขาอยากจะทำภาคใหม่จริงๆเนี่ยผมอยากจะให้เขาโฟกัสไปที่ภาคหนึ่งเลยนะครับผมแบบอยากทำภาคเกมก็คือโฟกัสที่ภาคเกมเต็มๆไปเลยนะครับผมอยากให้มันเอาแบบโฟกัสภาคหนึ่งทีแล้วเอาสุดไปเลยดีกว่ามาทำหลายๆอันนะครับผมเห็นหลายๆคนส่วนมากเรียกร้องอยากให้มีอนิเมะภาคใหม่นะครับผมแต่ใจผมอยากได้ภาคเกมมากกว่า <laughs> อยากเล่นเกมมากกว่าอ่ะถ้าให้พูดสรุปเลยนะครับผมว่าซีรีส์นี้มันจะมีภาคใหม่ไหมก็บอกกันตามตรงครับว่ามีครับผมแต่ว่าโอกาสมันแบบมันน้อยมากๆนะผมในขณะที่แบบอีกซีรีส์หนึ่งเซลผมที่เป็นซีรีส์รุ่นพี่อย่างเซนรันนะผมกำลังไปรุ่งอยู่นะครับผมคิดว่า Marvelous น่าจะโฟกัสที่เซนรันมากกว่าแล้วแหละตอนเนี้ยแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอาจจะแบบสักวันหนึ่งอยู่ดี Marvelous แบบของขึ้นนะผมเอา Valkyrie มาให้สักสตูดิโอหนึ่งทำอะไรพวกเนี้ย <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับผมที่ผมทำมาพูดถึงซีรีส์ Valkyrie Drive นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ผมแอบเสียดายนะครับผมที่เราไม่ได้เห็นภาคใหม่ของมันเลยก็หวังว่าท่านผู้ชมนั้นจะ enjoy กับสิ่งที่ผมนำมาเสนอในครั้งนี้นะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมนั้นชอบภาคไหนในซีรีส์นี้หรือว่าชอบคู่ไหนในซีรีส์นี้นะครับผมสามารถมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมก็อยากจะเห็นแต่ละคนมาพูดคุยเรื่องนี้นะครับก็สำหรับวิดีโอตัวนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละครับผมเจอกันใหม่ในวิดีโอตัวต่อไปนะครับผม มาที่ว่าแน่ยังต้องแพ้ให้กับลาเพราะว่าลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม